แล้วงวดเมื่อกี้เข้าไหมแม่
มันค่ายาก เข้า
เข้าตัวไหนแม่
เข้าทั้ง เข้าทั้งบนทั้งล่าง แต่ว่างวดบางหนึ่งนี่เป็นตัวกลับ
โอ
มันเป็นศูนย์ห้ากับอันสองห้า
้ ครับ
งวดบางหนึ่งเนี่ย
ใช่ใช่ชุดห้าปีไม่หลุดไหมแม่
บ่แม่ฮอดบ่เฮ็ดอันนั้น มันหลายอัน
ชุดห้าปี
อื้อ ชุดห้าปีแม่บ่เฮ็ด
อันนี้สูตรใหม่เหรอครับแม่
แม่น อันงวดบางหนึ่งหั้นนะ แม่ก็คิดว่ามันสิบ่เข้าเดะ เพราะว่างวดบางหั้นมันเข้าทั้งสองตัว เข้าทั้งศูนย์ทั้งสองนะ
ครับ
เข้าทั้งสองทั้งสี่เนาะ
อื
มัน มันก็มานำกัน
ม
แม่ก็คิดว่ามันสิบ่เข้า อั่น บัดนี้งวดบางหนึ่งหั้นมันก็ได้ศูนย์กับสองบัดนี้ เลขอันวิ่งมันนะ
ครับ
มันได้ศูนย์กับสอง แต่ว่างวดนี้แม่ย้านเลขเป่าอยู่ งวดนี้อันสูตรหนึ่งมันได้หนึ่งกับสาม สูตรหนึ่งมันได้ศูนย์กับสาม แต่ว่าแม่บ่ทันได้เฮ็ดเบิดซุสูตรได้เฮ็ดไป มีแต่เขาเจ้าถาม กดเบิ่งช่องใดก็บ่ขึ้นแต่เก่าคันช่องใดนี่มันสิดีดโลดว่าซั้นงวดบางหนึ่งหั้นนะ
ครับ ไม่ได้มาเนาะ
บ่มีผู้มาตามจักช่องเลยเนาะ
<laughs> ครับ
อันนี้มันได้อัน มันได้ห้ากับแปดเนาะ สองอัน อัน โอ้ สองว่าซั้น อัน อันสูตรหนึ่งน่ะมันได้ห้ากับแปด
ครับ
บัดนี้แม่เลยเอามาใส่กัน เอามาใส่กัน แต่ว่ามันเลยเป็นตัวนะ เป็นตัวกลับหมดซุตัว
อืม
อ๋อ เข้าเทิงสอง เข้าเทิงสองห้า เข้าเทิงศูนย์ห้า
จ้า แต่ว่ามันเป็นตัวกลับงวดบางหนึ่งนะ เป็นตัวกลับ
ห้าศูนย์ห้าสอง
งวดนี้มันได้ ได้หนึ่งกับสามกับอันศูนย์กับสาม แม่เลยคิดว่าคัน คันมันเข้าใส่กันนี่มันสิเป็นอันนั้น มัน มันสิเป็นเลขเป่าตัวหนึ่ง แต่ว่าว่าแม่มักเดี๋ยวนี้แม่มักเลขศูนย์สาม
จับไปไปแม่ จับคู่ไว้ให้ไปค่ะ
จับอยู่แต่ว่าอันมันหั้นอันนั้นมันบ่ทันได้เฮ็ดหลายเนาะ แม่ก็คา
แม่มักตัวใดก็
ยากยากอยู่ว่าหั้นเนาะ แม่มักศูนย์สาม
โอ้มื้อนี้ปรากฏว่าพ้อแต่ศูนย์สาม
สามมาแล้ว
ศูนย์สามตัวเดียวเลยบ่แม่
ก็ศูนย์สามกับสามสามแม่มักศูนย์สามกับสามสามแม่คิดว่าเลขสิเป่า
งวดนี้ใช่ไหมครับแม่
แม่น เพราะว่าเลขอันวิ่งแม่ตัวตัวหลักสิบนะ มันได้หนึ่งกับสาม ตัวหลักหน่วยน่ะมันได้ศูนย์กับสาม อัน อันนี้สูตรล่างเลย แต่ว่ามันเข้าบนนำคุเที่ยเนี่ย งวดบางหนึ่งหั้นก็ล่างก็เข้าทั้งบน แต่ว่าบางหนึ่งหั้นเข้าตัวกลับทั้งสอง แต่ว่าอัน อันบนแม่นั้น เดี๋ยวนี้แม่ได้อันนั้น แม่บ่ทันได้เฮ็ด แต่ว่าแม่เฮ็ดคร่าวๆแม่บ่ทันได้จับหั้นนะ ได้เก้า ได้ห้ากับเก้า แม่ก็บ่ทันได้ แม่บ่ทันได้ อั่น เฮ็ดอันหลายเดะ เพราะว่าแม่ก็คาอั่นยากอยู่
งวดนี้จังใดก็ให้เข้าบนล่างคือกันเนาะคือเก่าเนาะแม่เพชรเนาะ
มันบ่ทันได้บ่ทันได้เฮ็ดหลายนี่แหล้ว มันบ่ทันได้อันนั้นเมื่อคืนนี่ก็
บ่
เฮ็ดอยู่ แล้วแล้วก็เลยหิวนอนเลยนอน
วันนี้เอาคร่าวๆก่อนบ่แม่
ส่วนใหญ่สิเฮ็ดกลางคืนเออ
ท่านได้จับคู่ไป
คร่าวๆก่อน
คร่าวๆก่อน
แม่เพชร
จับก็จับแต่สองสองตัวนี้ใส่กันยังบ่ทันได้ได้สูตรอื่นมาใส่อีกจั่งซี้นะ
อันนี้คร่าวๆไว้ก่อน
มันสิมีน้อยตัวคร่าวๆซื่อ
ครับผม
เอา
ๆแต่ว่างวดว่างหนึ่งหั้นมันก็เข้าอยู่มันก็เข้าแต่สอง ตัวนี้ล่ะแต่ว่าตัวอื่นมันก็มีนำเราเราก็มีอั่นเติมหลายตัวเนาะ
ครับ
อันนี้แม่สิให้คร่าวๆไปซื่อๆ
มีตัวใดแน่แม่ เพชรอ่านให้ฟังนำในเด้อจ้าน้องเบลสิได้เขียนตาม
ครับ
จ้ะ
บ้านใด
บางอันอยู่อยู่วัดอยู่วัดนะคะเจ้าเผามื้อนี้ผูกคอตาย เสียกผูกคอตายนั่นได้อั่น สามห้าว่าซั่นเด้
โอ้
อืม
บางอันบางหนึ่งหั้นน่ะบ้านนี้
มีหอดเสีย
บ้านบ้านเลขบ่ว่างวดบางหันงวดบางหัน
คุ้นๆนะสามห้าเนี่ย
สามห้า
เอองวดบางหันบ่แม่นงวดนี้งวดบางหัน สามบ้านนี้บ้านเลขที่เรือนน่ะ สองสามห้า
อืม
โอ้
อืม
โอ้เขาสองห้า
เข้าตัวล่ะ
เออ บ้านนี้อั่น ผู้อั่นผู้ผู้ตายอยู่บ้านลิหูเนาะ
จ้า
อันยายเดียนเลขฝาโลงศูนย์ห้าสอง
เขาทั้งบนทั้งล่าง
งวดบางหนึ่งหั้นน่ะเออเข้าทั้งบนทั้งล่างเขาจะได้ว่าซั่น
เข้าอีกเออ เอางวดนี้เลขเสียเขาสิเฮ็ดพิธีเอาอีกวะ
เขาบ่บ่ทันได้ถามเขาเจ้าสิเผาสิเผามื้อนี้ล่ะ
อืม
ไม่เจอกันมาหลายงวดแล้วเข้าติดตลอดเลยเหรอครับคุณแม่ครับ
เข้าเข้าอยู่
ยังไม่หลุดเลยเหรอครับแม่
บ่มีแต่ว่ามันเป็นตัวกลับ
อืม
มันเป็นตัวกลับ อันนี้แม่ให้คร่าวๆไปซะก่อนเด้อแม่บ่ทันได้มั่นใจดอกเพราะว่าแม่บ่ทันได้เฮ็ด บ่ทันได้เฮ็ดอันนั้นเท่าใด บ่ทันได้ไล่เท่าใดจ้ะ
ก็บ่มั่นใจนี่ล่ะมันเข้าบนล่างอยู่น่ะ
อืมเขาตามอยู่ใช่ไหมครับแม่
อืม
เอฟ ซี ตามอยู่ใช่ไหมครับ
บ่
ตามเขาบอกมาตามแต่ไม่ได้มา
บ่ทันได้นั่น อือ
เพราะว่างวดงวดเฮามาพร้อมกันงวดก่อน
อันหลักอันหลักอันหลักหน่วยของแม่เนี่ยมันสิได้ศูนย์กับสาม เลขนะ แต่ว่าหลักสิบมันได้หนึ่งกับสาม คันมันสมมุติว่ามันบ่ออกสามสามนี่ก็ มันก็น่าสิสามนี่นี่น่าสิมาแน่นอนหั้นนะ
วิ่งสาม
หน่วยล่างบ่แม่
จ้าหน่วยหน่วยล่าง หน่วยศูนย์กับสามนี่ เป็นหน่วยล่าง
หน่วยล่างศูนย์กับสาม
แต่ว่าสิบน่ะหนึ่งกับสาม ถ้าสมมุติว่าลางเที่ยแต่ว่าส่วนใหญ่มันก็ สิมานำกันอยู่เนี่ย แม่เฮ็ดไปเนี่ย มันสิมานำกันอยู่ คันบ่มานำกันก็สิออกตัวซน
อืม
คันบ่มานำกัน
จ้ะจับเลยแม่ จับประกบเลยค่ะ
แม่จับประกบแล้วเนี่ยอันอันอันนี้เลขอันบนนี่แม่เฮ็ดให้ไปคร่าวๆซื่อๆเด้อนี่
บน
มันบอกเลยนะ
มีตัวไหนบ้างครับแม่แม่อ่านได้ไหมครับ
อ่านเลยครับ
ได้มีมีห้าห้าศูนย์
หืม
หืม
อ่านซะ
ห้าห้า
สามโตบ่
ก่อนจ้ะ
ศูนย์
อ่าน
บนบ่ค่ะ
จ้า จ้าอันนี้บน
สามตัวแม่นบ่จ้ะ
ห้าห้าศูนย์
แม่นแล้วก็มีห้าหกศูนย์
ห้าห้าหนึ่ง
ห้าห้าหนึ่งห้าห้าหกหนึ่ง
ห้าห้าหนึ่งห้าหกหนึ่ง สองตัวมีบ่ครับ
การกระตัดเอาจากซุมนี้โลดเนี่ยคือ
ตัดเลย
ห้าศูนย์ห้าหนึ่ง
คือหลักคือหลักร้อยนี่มันเป็นห้า
แปดห้าศูนย์หกศูนย์ห้าหนึ่ง
หลักร้อยนี่มันเป็นห้า
หกหนึ่ง
หนึ่งสามกับแม่นบ่แม่ ตัวมากบ่แม่
แม่นอันนี้อันนี้เลขอันของแม่มันหลักสิบหลักหน่วยนะ
อืม
งวดงวดบางหันก็ได้เฮ็ดแต่อันนี้แล้วมันก็เลยเข้าแต่ว่ามันเป็นตัวกลับบางหนึ่งหั้นนะ
วันนี้เฮ็ดล่าง
มันอันมันเป็นศูนย์ห้ากับ สองห้า
อันนี้คือบน
วันนี้ล่างตัวใดคะแม่
เนี่ย ซุมล่างมีหนึ่งสามสามหนึ่ง แม่มันเลขมันน้อยแม่เลยกลับให้พร้อม <laughs> ศูนย์สามสามศูนย์แล้วก็สามสาม ตัวแม่มักแม่มักศูนย์สาม
หนึ่งสามศูนย์สามสามสามเท่านั้น อ่าพี่น้องกลับเอาก็แล้วกัน นะครับ
ขีดเส้นใต้บัด
ขีดเส้นใต้
ขีดเส้นใต้เอาไว้
เน้นตัวใดพิเศษบ่แม่
แม่มักนะแม่มักศูนย์สาม
ศูนย์สาม
แม่นแม่มักศูนย์สาม
ชุดบนได้แม่บัด
แล้ว บนด้วยค่ะ
บนน่ะ บนนี้ จักสิมักถูกบ่ถูกบ่ถูกเนาะแม่ก็บ่ทันได้ไล่คักว่าพุ่นแม่มักห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่ง
อ่า ชอบเฉยๆนะคะ ยังไม่ได้ ไอ้บ่ทันได้เฮ็ดคักปานใด
แม่นเพราะว่าแม่ก็บ่ทันได้อันนั้นเท่าใดแต่ว่าอันเขาเจ้าถามเขาเจ้าสิมาอีกบ่น้องวดนี้ว่าซั่นจักซั่นดอกแต่ผู้เฮ็ดก็บ่ทันได้
เขียนเบอร์ลงไปด้วยก็ได้ครับ
หาหนึ่ง
อันผู้เฮ็ดก็บ่ทันได้เฮ็ดซั่นดอกงวดนี้สิบ่ให้หลายโตดอกสิให้เน้นๆดอกซั่นดอก
ต้องซื้อมาแล้วแม่
อ่ะ
งวดที่แล้วถือทั้งบนทั้งล่าง
แม่
คือทั้งบนทั้งล่างแต่ว่าเป็นตัวกลับหมดงวดบางหนึ่งหั้นนะเป็นเป็นศูนย์ห้ากับสองห้า
อ่ะตามนี้เด้อพี่น้อง
แจ้งแดงแจ๋ สูตรบนนี่เป็นสูตรคร่าวๆ
จ้าแม่บ่ทันได้ไล่หลายสูตรเพิ่นแต่ไล่ไล่สูตรเดียวแต่ว่าหลักหลักร้อยแม่บ่เข้าสองงวดแล้ว
แต่ อืม
งวดนี้บ่ทันได้เฮ็ด มันบ่เข้าสองงวดแล้วเลยบ่ทันได้นั่น บัดนี้ เอาสูตรใหม่นี่ได้ห้าตัวเดียว สูตรอันบ่เข้าสองงวดนั่นเซาบ่ทันได้เฮ็ด อันนี้ได้ตัวเดียวโลดอันนี้อันนั้นเอาตัวส้นสูตรเก่า บางหนึ่งหันก็ได้หนึ่งหลักร้อยมันบ่เข้าบางหันก็ได้สี่มันก็มาอยู่หลักสิบ
เอฟ ซี ถามหาบ่ค่ะแม่
ว่าเพิ่นว่าอั่นเบิ่งช่องใดก็บ่ดีดว่าซั่น
บ่เห็นเลยติ
บ่บ่เห็นกดช่องใดกดอันพวกอันโอปอก็มาประจำกดก็บ่เห็นว่าซั่น
อืม
กดแต่เก่าคันนั่นมันดีดโลดอยู่ว่าซั่น